สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะตลาดคือเก่า สิพาแม่บ่าวลำเทินมาเปี่ยนเงินพี่น้อง เงินบ่แม่นเงินหยังใด เงินนี่ เงินคำนี่แหละ
เอาแม่มาตลาด
มีแต่อันงามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเด้อ ฮ้านอยู่ปากซอง ตลาดคูนมีไซเนาะ
อยากเปลี่ยน ได้บ่
เปลี่ยนเงิน กี้ขาด
กี้มันกับอันนี้
อันนี้ก็เป็นฮ้านเฮามาประจำเนาะพี่น้อง มาหยัง คันพี่น้องขาดก็พาพี่น้องมาเปลี่ยน
กี้มัน
งามเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็เป็นกันเอง
เอาสร้อยโตบ่ เปลี่ยนแต่กี้มัน
เอาสร้อยเก่าบ่ เปลี่ยนแต่กี้มันบ่ ลาวถามนะ
บ่ขาดบ่อันนี้
แล้วแต่เจ้าอยากเปลี่ยนเชนก็เปลี่ยน
นี่เด้พี่น้อง มันขาดนะ ขาดกี้กับขาด
มันเปลี่ยนอันนั้นได
เคาะ
เจ้าอยากเปลี่ยนแบบใด ใหญ่น้อยหลายราคาเจ้าเลือกเลย คือเจ้าบางอยากเปลี่ยนทั้งสร้อยทั้งกี้เจ้าก็เปลี่ยน เจ้าอยากเปลี่ยนแต่กี้มันก็ได้ แล้วแต่
อยากเปลี่ยนแต่กี้ก็ได้ เบิ่งดูกี้ เจ้ามักกี้ตัวใด
สียาว กี้ตัวใดเจ้า
กี้ได้งาม เบิ่งซ่อยกันดู หนาวบ่
อันนี้ก็งามนะ
เลือกเอาเลยแหละ มักตัวใดก็เอา
ตัวแดงน่ะเจ้ามักบ่
ตัวกี้น้ำเงินน่ะเด้อ เจ้าบ่มักบ่
ตัวใดนี่
กี้น้ำเงินน่ะเด้ งามบ่ตัวนี้ หรือว่าแนวใด
กูบ่มัก
บ่มัก เพิ่นบ่มัก
เลือกเอา ตัวสีเหลืองนี่ก็งาม มันแพง มันใหญ่
มันแพง มันใหญ่
สีน้ำเงินก็มีแม่
นี่เขียวขี้ม้าอันนี้เนาะ
สีเขียวบ่ตัวนี้
แพงอีกบ่นี่
แพง มันใหญ่ เป็นจังได๋
ใหญ่กว่าตัวนี้
เจ้ามักตัวนี้เจ้าก็เอาเหอะ มันก็กี้พอๆ ปานกัน นี่แม่บ่าวน้ำเทินมักตัวนี้พี่น้อง
งามอยู่บ่ตัวนี้
กี้เก่ามันสีหยัง กี้สีแดง
บ่เดียนสิลาย
อืม สีนี่ก็งามนะมันนะ เบิ่งกี่มันก่อน
พอใส่ตั้งแต่เงินนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่แพงคันทองนะแพงหลาย
ทองบ่มีเงินซื้อดอก แต่เงินก็ ลูกชายซื้อให้ จั่งได้ใส่
อยากได้ทองก็ต้องใช้เวลาพี่น้องโฮมเงิน อันนี้ ขายข้าวสองสอบก็พอแล้ว <laughs>
อันนี้นางบ่งามแต่นางแบบนี้
ฮะ แหลมๆนี่เจ้าบัดมักซะบ่
อืม แบบนี้นี่
หั่งผึ่งนี่
อันเถิง
เอาตัวเจ้ามักนะเราไปล้างให้
แต่อันนี้
บ่เราไปล้างให้เลยเด้ตัวเจ้ามักนะบ่
อันนี้กูก็งามนะ
มันแพงเหรอ
ว่าพอแพง
มันใหญ่
นักสำคัญ
บ่แม่นน้ำหนักแม่มันแล้วแต่ตะกี้มัน
ลายบ่
เออ
มันแพงน้ำลายบ่
ก็ลายมัน
อืม
แบบมันเฮาซื้อหนักแล้วเฮาซื้อแพงแล้วเฮาก็ขายแพง
เดะ
สายมันคือดำแท้นี่สิเปลี่ยนใหม่อยู่เอื้อยหรือสิให้เราล้างให้
ล้างดู
หมดน้ำเลย
อุ้ยคือว่าบ่เห็นงามนะ
ฮะ
คือว่าบ่เห็นงามเอามาใส่
งามได้แต่นะ มาข่อยใส่ให้ส่งอยู่หั่นล่ะ
ทรงเก่ากับเจ้าแหละ
อืม
มักบ่
ก็งามอยู่
งามอยู่ตัวนี้
ใจมึงดูฮะ
งามกี่มัน
งามอยู่บ่นะ
เอาเปลี่ยนเลย
บ่
เออ
เด้น่ะแหวน เราเอาแหวนให้เยืองอี
นายลูกบ่เห็นคือกัน
ฮะ
นายเจ้า
น้อง
น้อง
คอยเป็นน้อง
เออเราเป็นน้องบ่จะเป็นน้องบ่
บ่คือซะบ่
คือกันเห็นคือกัน
ได้อัน หลายปานใดอันนี้
ตะกี้มันบ่
อืม
ถ้าฟังราคาพี่น้อง เติมเงินเท่าใดหรือว่าบ่ได้เติมเลย
เริ่มแล้วเอ้ยมัน
อ้อ
เก่านี่ก็ตะกี้เก่านี่แหละ
ก็ได้ว่าบ่เติมเลยดี
บ่มันมุนหมดแล้วธรรมดามันแพงน้ำกี่มัน
อย่าให้เติมแพงนะเด้อแฮงบ่มีเงิน
เออก็ไล่ตามราคามันแหละ
ตัวนี้ได้น้ำหนักมันเท่าไหร่
ตัวนี้500เลยตัวนี้ กี่มันนี่
500
ธรรมดามันแพงน้ำกี่มันเท่าค้าทั้งซอยทั้งกี่ก็พันปลายแล้ว ตัวนี้กี่
พันปลาย
เออ
เวลา700-800
บ่มันค่อยมาทั้งซอยทั้งกี่นะกี่เซนอะเซนซอยเซนใหญ่น่ะตัวเซนน้อยแล้วก็ราคาต่างหากอีก
มีแต่กี้นะ500
เออ
เอาตัวเก่ามาเทิร์นก็ได้
บ่เอาตัวเก่าก็ได้เจ้าเอาขึ้นก็ได้บ่เป็นหยัง
เอ
เออถ้าเมื่อตีมาแล้วก็เจ้าออกเพชรในทีมหมดนี่เอาได้แต่เงินน้อยนึงทางหลังนี่กี่นี่
อ ก็ได้ว่าเทิร์นเอา
ก็เจ้าเมื่อตีไม้น่ะ ตีไม้แล้วเฮา
มันก็ซ้ำบ่ตื่มมาแล้วนะ
ซ้ำซื้อใหม่
บ่แม่นซ้ำบ่เตื้องเฮาเตื้องก็เจ้าก็ไล่ได้อยู่มันไล่ตามเฮาก็ไล่ซ้ำก็เจ้าไล่นั่นแหล้ว
อืม
งามงามพี่น้อง งามอีหลีเนาะ ป้าดำกำลังคิดยากตอนนี้จักสิเอาสีใด <laughs>
<laughs>
สิเอาสีชมพูคือวัยรุ่นบ่
อืม เอาตัวนี้แหละ
จั่งใดก็มักตัวสีชมพูนะ
ซุมนี่ก็มักอยู่
มักคือแล้วเพิ่นร้อยหนึงจะเอาตัวนี้งามกว่ากับมันโคนใช้บ่หลายตัวนี้บ่มีไปเอามาแต่ซองอันมาเอามาแตะบาทนะ อยู่หลายนี่แล้วอยู่ลาวมีบ่มี
เหลือกันร้อยเดียวหนึ่ง
ก็เจ้าก็บ่มีคนใช้ตัวนี้นะ
ทรงเก่าจะได้เอื้อยมนๆนะหาแล้วเปลี่ยนใหม่ค่ะ
<coughs> จะได้งามนะ แล้วแปะแล้วก็งามแล้วล่ะขาว
เออ
บ่นะ
เราขาวแล้วเรา
เจ้าไรผู้ใหญ่ใช้ต่างหากก็พอ
เขียวกับอันนี้จะได้งามมัวนะ
สุดท้ายเอากี่สีชมพูพี่น้อง <laughs> กี่มันน่ะขาวอยู่นี่แต่เอาพลอยมันสีชมพูเขาเอิ้นพลอยบ่หรือเอิ้นหยัง <laughs> เอ๊ะทั้งเพชรทั้งพลอยพี่น้องเพชรพลอยปลอมเด้อ <laughs> บ่แม่นเพชรพลอยราคาเป็นล้านได้เพชรพลอยราคาหลักพันนั่น เขาเอิ้นเงินเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นเงิน
แล้วเป็นเท่าไดบัดนี้
500กับ10,000
500กับ10,000พี่น้องมีแต่กี้เนาะ
ติ๊กกี้
กี้กับเคาะสอย500กับ10,000พี่น้องเอ้ย
ธรรมดาแพงน้ำกี่มัน เขาขายซอยนะ กี่มันแพงกว่าซอย
สายแขนก็งาม สายละ500-600สายละ700-800 400-500ก็มีแล้วแต่ลายมันพี่น้อง เอาให้เบิ่ง เอาให้เบิ่งเนาะ แล้วแต่ลายมัน ออกจากຮ້ານเงินเฮาก็สิไปซื้อกินชาเขียวเนาะพี่น้อง ถ้าเขาบ่ปิดก่อน อันนี้ก็สิเป็นยามแลงๆ เนาะ ตะเว็นใกล้ตกแล้วแหละ แต่บ่เห็นตะเว็นดอกพี่น้อง เนี่ย ຮ້ານไอ้ชาเขียวเฮามีไอ้ฟู้ดแพนด้านำเนาะ มีฟู้ดแพนด้าสั่งเลย พี่น้อง เฮาก็สิมากินชาเขียวร้านเก่าเจ้าเดิม ร้านนี้แซ่บ โห จนขึ้นชื่อฟู้ดแพนด้าพุ้นเนาะ แซ่บเด้อร้านนี้เด้อ หน้าตลาดปากซ่องเด้อ มาซื้อ ระหว่างรอชาเขียว เฮาก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการสัญจรไปมาเนาะ มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ สบายดี